หอมหอมพี่น้อง มาเลยพี่น้องเด้อแซ่บน้ำกัน หอมพี่น้องหอม มาได้มาเด้อก้อยหอยแซ่บๆน้ำกัน เลยว่าเขาพรรษากับแก้มแซ่บๆพี่น้องไว้ยังไง สิมึง โอเคพี่น้องสวัสดีครับมาพอกันอีกแล้วพี่น้อง พอกันที่เก่าครับผมกับช่องมังกรลูกอิสาน พาพี่น้องมา กินก้อยบกหอยเชอรี่พี่น้อง นี่พี่น้อง หอยใหญ่ๆกันเลยพี่น้องเลย มาเด้อพี่น้อง ตอนแรงๆคือเก่าพี่น้องเลย มาแซ่บๆเหมือนกัน เดี๋ยวต้มหมกหอยก่อนพี่น้อง นี่พี่น้อง ต้มบักหอยจากข้าวก่อนพี่น้อง หัวใหญ่ๆพี่น้องเลย ต้มให้มันสุก สุกแล้วเราจังไปปรุงกันพี่น้องเลย มาได้พี่น้องแซ่บๆน้ำกันมา เนี่ยพี่น้องผักเข้า ใส่ก้อยบักหอยมา งามเลยพี่น้อง ผักเขียวเลย หอมผักชีพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง หอมหอม ซอยเรียบร้อย ใส่ลาบหอยนะพี่น้องนะใส่ก้อยหอย แซ่บพี่น้อง เนี่ยพี่น้องหอยเฮาต้ม น่าจะสุกแล้วพี่น้องเลย สุกแล้วพี่น้องให้เฮา ไปปรุงกันเลยพี่น้อง มาปรุงกันเลยพี่น้อง ชูรสพี่น้อง ข้าวคั่วพี่น้องข้าวคั่ว หอมๆพี่น้อง พริกพริก นี่ขาดไม่ได้พี่น้อง ปลาแดก ใส่หยัง เฮ็ดหยังกินก็ต้องใส่ ลงไปพี่น้อง หอมว่ะหอมหอม หน้าห้อง หน้าลงไปโอ้ยหอมพี่น้อง หอมตำดังจนทวนแล้ว คนเข้ากันพี่น้อง นะพี่น้องกินข้าวแลงกัน ก้อยหอยเชอรี่ หัวใหญ่ๆพี่น้อง อู้หอมหอมพี่น้อง มาเลยพี่น้องเด้อแซ่บน้ำกัน ชิมเบิ่งพี่น้อง อร่อยพี่น้อง แบบรีบน้องเลย ใส่ผักหอมพี่น้อง ใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากันบัดนี้โอ้ยพี่น้องหอมคักหอมแน่ หอมพี่น้องหอม มาเด้อมาเด้อก้อยหอยแซ่บๆกัน พี่น้อง แซ่บกันเด้อพี่น้องเด้อ กับแกล้มก็ดีพี่น้องกับแกล้ม ก็เลยว่าเข้าพรรษากับแกล้มแซ่บๆพี่น้องว่ายังไง ซิมึง เอาที่เลยพี่น้อง มามา เนี่ยพี่น้องเรียบร้อย ก้อยบักหอยเฮา มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันบาด แซ่บกันเด้อพี่น้องเอ้ย มามามา พี่น้องกินข้าว